สวัสดีพี่น้องเฮาตอนเช้าๆ จ้า เช้าวันที่ 9 เมษา 2567 ฝนตกจ้าเมื่อคืน ทั้งลมทั้งฝน สวนซุ่มเลยจ้าบาดนี้ พาเลาะเบิ่งสวน สวนแห้งแล้งมาโดนจ้ะ ตอนนี้ก็ยังรินๆ ค่อยๆ จ้ะ กะหล่ำปี ปลูกใหม่จ้ะนี่พี่น้อง กำลังงามจ้ะ ต้นหอมแห้งหลายแล้งหลายกะบ่งามจ้ะ ใบใหม่ๆ ผักบุ้งกะกำลังหว่านใหม่จ้ะ ผักกระจ้อน ผักกระจ้อน ผักกวางตุ้งปลูกใหม่ อันนี้ปีกว่าสิ 2 ปีแล้วจ้ะนี่ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปปลูกให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะ เวลาเก็บออกก็เอาดินถมเรื่อยๆ จ้ะ มันจั่งบ่ดับแนว ผักสะระแหน่ เอาดินถมแล้วก็เอาฝุ่นใส่จ้ะ อันนี้ปลูกใหม่แปะใหม่ได้ 2 มื้อจ้ะนี่ หมู่ที่ฮากขาดก็บ่รอดเหี่ยวจ้ะ ต้นหอมเฮา สดชื่นจ้ะ ยามมื้อเช้าฝนตก ผักกวางตุ้งกะปลูกเป็นกวางตุ้งดอกจ้า หว่านไว้หนาโพดก็เลยเอาไปแบ่งใส่กะละมังหมู่นั้นไว้ จิ้มๆ ออกจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีผักกวางตุ้งกับผักกะหล่ำปีแหละจ้ะ ค่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆ จ้า พอได้กิน ต้นหอมเฮาถ้าริใบออกให้ก็สิงามคือเก่าล่ะจ้ะ เพราะว่าอันนี้บ่มีเวลาสิเฮ็ดให้พี่น้อง จ้ะ ปลูกแค่ต้นเดียว แต่งออกให้เพิ่นก็งามคือเก่าล่ะจ้ะ นี่ดอกเพิ่นจ้ะ หอมเลยก็ออกดอกคือกันจ้ะพี่น้อง ออกแต่ว่าออกบ่หลาย ออกต้นละดอกสองดอกแค่นี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้เก็บเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนว ใส่แต่ต้นขยายพันธุ์จ้ะ บักพริกเก็บออกมื้อวานได้เกือบโลอยู่จ้ะ กบก็ฮ้องเป็นฟดๆ อยู่พี่น้อง ปลูกบักแตงไว้เทิงกองดินจ้ะ เดี๋ยวสิให้ลูกชายหาข้างมาใส่ให้ ขายของก่อนจ้ะพี่น้อง มาทักทายพี่น้องเฮายามมื้อเช้าจ้ะ ตื่นเช้าๆ บรรยากาศดีๆ ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามด้วยจ้ะ คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า